กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับผมนายแพทย์อำพล จินดาวัฒนะ สมาชิกวุฒิสภากรรมาธิการ และประธานอนุกรรมาธิการ ที่รับผิดชอบในการจัดทำรายงานฉบับนี้นะครับ กราบเรียนท่านประธานว่า ถ้าดูชื่อของการ แนวทางการบริหารจัดการเนี่ย บางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน มันจะใช่เรื่องของตรงเรื่องของสังคมหรือไม่ แต่ผมอยากจะกราบเรียนว่า มันจะสัมพันธ์ซึ่งกันและกันครับ จากรายงานฉบับนี้ท่านจะเห็นว่ามันมีส่วนไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการบริหารราชการแผ่นดิน และมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องเกี่ยวกับงานของท้องถิ่น และงานของชุมชนซึ่งเป็นเรื่องที่อยู่ในภาคสังคม เรื่องมันจะเชื่อมโยงถึงกันและกันทั้งหมดเลยนะครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตกราบเรียนนำเรื่องนี้นะว่า เรื่องของ ชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็งหรือขณะนี้เนี่ยจะว่ากันไปแล้วประเทศเราค่อนข้างจะชัดเจนว่าเรื่องของตำบลเข้มแข็งเนี่ยคือเป้าหมาย พื้นที่ยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศก็ว่าได้ ในยุทธศาสตร์ชาติ6ด้านเนี่ย ได้มีการระบุเรื่องนี้ไว้ถึง2ด้านด้วยกันคือด้านความมั่นคง มีการระบุเรื่องของตำบล มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนว่าเป็นเรื่องที่ ควรจะต้องผลักดันต่อไปโดยมองในมิติเรื่องความมั่นคงนะครับ ด้านที่2คือสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม เป้าหมายที่3ของยุทธศาสตร์นี้ก็ระบุชัดเจนเรื่องของการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการบริหารและการแผ่นดินการพึ่งตนเองการจัดการตนเองนะครับ ผมขออนุญาตเกริ่นนำตรงนี้เพื่อให้ท่านเห็นว่ามันจะเชื่อมโยงกัน นอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเชื่อมโยงอีกเนี่ยอยู่ๆไม่ได้มีรายงานฉบับนี้เกิดขึ้นมาลอยๆครับ รายงานฉบับนี้เป็นการพัฒนาความคิดและแนวทางต่างๆต่อยอดมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตหลายเรื่องด้วยกัน แต่ผมจะขออนุญาตกล่าวถึง สภาปฏิรูปแห่งชาติเมื่อปี 2557-58 เนี่ย ก็ได้มีการออกรายงานข้อเสนอการปฏิรูประบบเพื่อสร้างเสริมชุมชนเข้มแข็งนะครับฉบับหนึ่งโดยคณะกรรมการปฏิรูปด้านสังคม ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับชุมชนและการบริหารและการแผ่นดิน ถัดจากนั้นเนี่ยนะครับพอ วุฒิสภาชุดเราเนี่ย คณะกรรมการแก้จนลดความเหลื่อมล้ำ ได้เคยเสนอรายงานเรื่องของการจัดการตำบลเข้มแข็งตามยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปเมื่อปี 2564 ด้วย แต่ก่อนหน้านั้นจริงๆแล้ว 2562 นะครับมีแผนและขั้นตอนปฏิรูปประเทศ ในส่วนของการปฏิรูปด้านสังคมก็มีแผนและขั้นตอนเสนอเรื่องการปฏิรูประบบสร้างเสริมชุมชนเข้มแข็งโดยมุ่งเป้าที่ตำบลเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของคณะกรรมาธิการพัฒนาสังคมชุดนี้นะครับ เราได้เสนอข้อเสนอพัฒนาระบบข้อมูลตำบล นะครับรองรับการจัดการตำบลเข้มแข็งแบบหุ้นส่วนเอาไว้แล้วเมื่อปี 2566 ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น สิ่งที่นำเสนอฉบับนี้ เป็นการต่อยอดนะครับว่าในส่วนของการจะทำให้ ตำบลเข้มแข็งเนี่ย ซึ่งเป้าและทิศทางเนี่ยชัดแล้วว่าจะต้องไปมุ่งตรงนี้ แต่จะทำยังไง ก็คือการทำให้เกิดการจัดการตำบลเข้มแข็งแบบหุ้นส่วน หุ้นส่วนในที่นี้ก็หมายความถึงเรื่องถ้าเป็นภาษาอังกฤษขออนุญาตท่านประธานก็คือเป็น partnership management หรือเป็น collective governance นะครับคือการมีส่วนร่วมกัน ราชการสำคัญส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น มีองคาพยพชัดเจนที่อยู่ในตำบล นะครับและมีหน่วยงานต่างๆลงไปสนับสนุนการพัฒนา ท้องถิ่นก็มีบทบาทหน้าที่ในพื้นที่นั้น แล้วก็มีการเติบโตของภาคประชาสังคมและเอกชนหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในตำบล จะทำยังไงให้เกิดการจัดการร่วมกันแบบหุ้นส่วนไม่ใช่เรื่องแค่บูรณาการนะครับแต่การจัดการแบบหุ้นส่วนซึ่งเป็นวิธีการอภิบาลอย่างหนึ่งที่สำคัญคือการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบครับและอย่าง อธิบายได้ที่เป็นรูปธรรมไม่ใช่พูดลอยๆ ท่านประธานที่เคารพครับเมื่อเดือนมิถุนายน 2565 วุฒิสภาเราเคยจัดงานตอนที่เราทำงานได้กึ่งหนึ่งของวุฒิสภา ได้มีการสัมมนามีการจัดนิทรรศการ ครั้งนั้นเนี่ยได้มีการจัดนิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คือเรื่องการส่งเสริม ตำบล มั่นคง ประเทศตำบลเข้มแข็ง ประเทศมั่นคงโดยมีความเชื่อว่าถ้าการจัดการที่ตำบลเข้มแข็งทั้งประเทศ 8,000 กว่าแห่งเนี่ยประเทศจะมั่นคง เรามองว่าตำบลคือเสาเข็มครับที่จะต้องขับเคลื่อนเรื่องนี้ ก็ผมคิดว่าท่านประธานและเพื่อนสมาชิก จะทราบดีว่าอันเนี้ยคือ ทิศทางที่จะนำไปสู่การทำเรื่องนี้ จากการสัมมนาครั้งนั้นและจากการจัดนิทรรศการโดยมีการทำงานของตำบลห้วยงูอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทเป็นตัวแบบที่เรามาถอดบทเรียนกัน ก็ผมขออนุญาตท่านประธานกล่าวถึงบุคคลสองท่าน วุฒิสมาชิกสองท่านที่ท่านดูแลเรื่องยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงแล้วท่านก็เห็นตรงกันเรื่องตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ท่านได้กรุณาชี้แนะคือพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์และพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรสองท่านนี้ท่านได้ให้คำชี้แนะว่าในแนวทางเนี่ยใช่แล้วหลักการใช่แต่เวลาทำงานจริงเนี่ยโดยหลักและเป็นระบบคือจะต้องมีคู่มือหรือแนวทาง ควรจะพัฒนาคู่มือหรือแนวทางขึ้นมา เพื่อสร้างให้คนที่เกี่ยวข้องได้รู้และเข้าใจ และลองเอาไปทำงานได้เลย จากนั้นก็ค่อยมี step การพัฒนาต่อ ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานว่า ขออนุญาตขอบคุณทั้งสองท่าน ที่ให้พลังและให้คำชี้แนะที่สำคัญ จากวันนั้นก็ใช้เวลาประมาณ2 ปี มีการพัฒนามาเป็นวันนี้ และก็โชคดีเหลือเกินว่าเราได้ทางสำนักงานกพลครับ ซึ่งดูแลการ ปฏิรูปพัฒนาระบบราชการ ซึ่งเขาก็ทำอยู่แล้วในราชการปกติ นะครับ บนลงล่างล่างขึ้นบนมีอะไรเรื่องราวต่างๆ ในขณะเดียวกัน เขาก็ได้อุตส่าห์เข้ามาร่วมทำงานนี้อย่างสำคัญเป็นฝ่ายทีมเลขานุการของคณะทำงานนะครับ แล้วก็มาทำงานร่วมกันศึกษาบทเรียนต่างๆ แล้วก็วิเคราะห์ออกมา จนทำออกมาเป็นร่าง คู่มือนะครับ ขณะนี้เบ็ดเสร็จแล้วที่เรียกว่าคุกบุ๊ก ถ้าผ่านตรงนี้ไปแล้วไปที่รัฐบาล ถ้ารัฐบาลเห็นด้วย ก็สามารถที่จะไปผลักดันให้ตำบลทั่วประเทศ สามารถนำไปใช้ได้เลย ในขณะเดียวกันเราก็มีข้อเสนอขั้นตอนต่อไปหลังจากนั้นด้วยนะครับ ผมเกริ่นนำตรงนี้ค่อนข้างยาวนิดหนึ่งเพื่อจะเชื่อมโยงเรื่องราวให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบว่ามันเป็นมาเป็นไปอย่างไร แล้วมันจะไปอย่างไง โดยคู่มือแนวทางนี้ก็เกิดจากสองท่านที่ได้ให้คำชี้แนะ แล้วก็ท่านประธานวัลลภท่านก็มอบหมายให้ทางคณะอนุของผมเนี่ยดำเนินการเรื่องนี้นะครับ จนเสร็จเรียบร้อยในวันนี้ ในขั้นตอนต่อไปจะนำเสนออย่างกระชับนะครับ รายละเอียดทั้งหลายนั้นอยู่ในเอกสาร และคู่มือแนวทางที่ว่านั้นเนี่ยนะครับ มี QR code ให้ท่านสามารถที่จะเปิดได้ดูเป็น เอกสารที่เป็น สิ่งที่จะนำไปสู่การผลักดันการดำเนินการได้นะครับ วัตถุประสงค์เราก็เพื่อจะหาแนวทางนะครับ บริหารจัดการตำบลเข้มแข็งแบบหุ้นส่วน ไม่ทิ้งใครเลยนะครับ หน่วยงานทางท้องถิ่นท้องที่หน่วยงานของรัฐ องค์กรภาคประชาสังคม เอกชน หน่วยต่างๆ ที่อยู่ในตำบล เข้ามาทำงานร่วมกันแบบหุ้นส่วนได้อย่างไร แล้วก็เราก็มีวัตถุประสงค์คือการทำตัวแนวทาง เราเรียกว่าแนวทางนะครับ หรืออาจจะเป็นเรียกว่าคู่มือก็ได้แล้วแต่ท่านใดจะเรียกนะครับ โดยเนื้อหาสาระรายงานก็มีทั้งหมด 5 บท ผมจะข้ามไปนะครับ ถัดจากนี้ไปขออนุญาตท่านประธาน ให้คุณ ธนศักดิ์เนี่ยนะครับ ได้นำเสนออย่างย่อๆว่าเมื่อเราไปศึกษากฎหมาย ศึกษากรณีตัวแบบต่างๆ แล้วเราพบอะไรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเสนอที่ไม่ยาวครับ ขออนุญาตท่านประธานครับ